สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Audio Podcast อี พี สี่สิบเอ็ด หัวข้อก็คือ ขอให้โลกใจดีเราหน่อย เพื่อความยุติธรรม บรรยายธรรมโดยคุณหนูนะ คุณหนูนะอยากบรรยายธรรมในเรื่องนี้ เพราะอาจจำเป็นสำหรับคนที่จิตใจดีงดงาม แล้วก็ชอบพัฒนาตัวเองเสมอ คุณหนูนะเชื่อนะ คนดีเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปที่จุดเวอร์ชันดีดีเสมอ จะพัฒนาปรับปรุงแก้ไขทบทวนตนเองเสมอ คนดีทั้งหลายฟังให้ดีนะ คนดีที่ใจดีกับคนอื่นมากมาย เธอสมควรได้รับคำอ่อนโยน คำรักเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน เธอควรได้รับคำปลอบโยน กำลังใจ สิ่งดี รางวัลดีๆ ของหวาน ดอกไม้ คำ คำพูดดีๆ สิ่งดีๆ เพื่อให้เธอมีชีวิตอยู่โลกโลกนี้ต่อไป เธอที่รักทั้งหลาย ฟังดีๆนะ เพราะเธองดงามเหลือเกิน งดงามเกินกว่าที่เธอคาดฝัน ฉันอยากบอกว่าสิ่งที่เธอจะทำได้ในโลกใบนี้ ก็คือการที่เธอใจดีกับตัวเอง เธอมีพื้นที่ขอบเขตของตัวเอง ไม่ใครล้ำเส้นในพื้นที่ของเธอ เธอจะใจดีกับผู้คนรอบตัว ก่อนอื่น ก่อนที่ที่จะเธอจะใจดีกับคนอื่น เธอจะใจดีกับตัวเองเต็มร้อยก่อน เพื่อให้เธอใจดีกับผู้อื่นได้ เมื่อเธอใจดีตัวเองเต็มร้อยแล้ว เธอสามารถมอบแบ่งปันคำดีงาม คำรักการให้สิ่งดีให้ผู้อื่นได้ แต่หากวันนี้เธอเจ็บปวด และเธอมีคำโกรธแค้น คำ คำชิงชัง เธอจะส่งคำใจดีของเธอต่อผู้อื่นได้ไง จริงหรือเปล่า ดังนั้นคำใจดีเพื่อความยุติธรรมจากเรา พอดแคสต์นี้ยังไม่ถึง เรายังเรียกร้องความเป็นธรรมในชีวิตเรา ที่เราเป็นคนดีจิตใจดีงาม ถึงแม้อดีตชาติ อดีตที่ผ่านมาจะสร้างเหตุปัจจัยกรรมอะไรไม่สำคัญ แต่หากวันนี้เธอกลับตัวกลับใจแล้วก็อยากเป็นคนใจดี เป็นคนมีเมตตา เป็นคนมีคารตา เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และยุติธรรมอย่างที่คุณหนุนในนะบอกเสมอ บอกว่าถ้าถ้าคุณสามารถที่จะรักเมตตาตนเองเต็มร้อย ใจดีตัวเองเต็มร้อย และที่สำคัญเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชีวิตของคุณ แล้วก็เรียกร้องยังไงมาอาจจะอาจจะมีคนแจ้งมาแล้ว อ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าคุณก็สร้างพื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ที่จะเป็น community สังคมชุมชนในดีของเธอ เพื่อให้เธอมี soul family มีกัลยาณมิตร มีเพื่อนดี เพื่อที่เธอจะ มีคนที่ support ชีวิตเธอ เพื่อที่เธอจะใจดีต่อตัวเองและผู้อื่นได้ ความเป็นธรรมของโลกใบนี้แม้ในสายตาเราดูไม่ดูไม่ยุติธรรม แต่อย่าลืมนะว่า เมื่อเราทำดีต่อผู้อื่น สิ่งดีก็ได้กลับมาด้วย ตามกฎแห่งกรรม นอกจากใจดี นอกจากใจดีต่อเองแล้วเรายังใจดีกับคนรอบตัวในครอบครัวพี่น้อง หรือ ญาติหรือมิตรสหายหรือกัลยาณมิตรหรือครูอาจารย์หรือลูกศิษย์ของเราหรือ เอฟ ซี ที่รักเรา หรือใครก็ตามแต่ที่เธอเจอ พบปะในชีวิตจริง เมื่อเธอใจดีกับคนรอบตัว เมื่อเธอใจดีกับเพื่อน เมื่อเธอใจดีกับครอบครัวจิตวิญญาณ สิ่งดีๆหลายอย่างก็เกิดขึ้นด้วย เธอเอ๋ยเธอเอ๋ยที่เจ็บปวดจากคำ อายุติธรรมทั้งหลาย คำ เจ็บปวด คำรวดร้าว ที่เธอไม่สามารถ ใจดีต่อ ผู้อื่นได้หรือต่อต่อตัวเองด้วย เพราะเธอ ยังมีบาดแผลมีปม แต่หากวันนี้เธอเจอใครสักคนที่บังเอิญเจอมา ไม่ว่าโลกออนไลน์ก็ดีไม่ว่าชีวิตจริงก็ดี แต่หากวันนี้เราใจดีเพื่อตัวเองมีหาตาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็แบ่งปันความรักความเมตตากำลังใจดีให้เขาให้รู้ว่าเธอมีพื้นที่ สำหรับการรับฟังกับใครสักคน ฟังการระบายของใครสักคน ถึงแม้ปัญหาที่เธออยู่ก็เจ็บปวดอยู่แล้วแต่เธอก็ยังรับฟังคนอื่น เนี่ยคือเหตุสำคัญที่เธอจะเป็นคนที่เติบโตมากขึ้น เพราะเธอจะเติบโตผ่านการที่จะรับฟังปัญหาผู้อื่น เธอพูดคุยในเพื่อนใน community ของเธอ ใน เอฟ ซี ที่เธอที่เธอรักเธอจะมี คนที่ตามเธอ หรือคนของเธอที่จะรักเธอเมตตาเธอหรือเข้าใจเข้าใจตัวตนตัวตนแท้จริงของเธอ เธอจะมีความสุขในเส้นทางนั้น เธอรักหลายฟังให้ดีนะ การที่เธอใจดีเพื่อความธรรม ยังเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชุมชนสังคมโลกของเรา ไม่ว่าประเทศหรือหรือหรือโลกการเมืองสังคมก็ดี แต่ก็ไม่ต้องการเมืองก็ได้นะแต่เราแค่พูดเป็นเชิงสัญลักษณ์ให้เข้าใจคนว่า ทุกอย่างเนี่ย โลกใบเนี่ย มันมีความไม่เป็นธรรมหลายอย่าง มันมีความไม่เท่าเทียม มันมีความอายุธรรมความแข่งขันการการเห็นแก่ตัวการเห็นแก่ได้การชิงดีชิงเด่น โลกนี้มันเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง แล้วเราอยู่ยังไง เราอยู่ท่ามกลางโลกที่ ว้าวุ่นอลหม่าน โอลหม่านเหลือเกินมันปั่นป่วน เราอยู่ยังไงท่ามกลางโลกใบนี้ที่ต้องทำงานหาเงิน หรือว่าใช้ชีวิตแบบว่าดิ้นรนตะเกียกตะกายดิ้นรนให้ยอมรับตัวตนของเรา แล้วก็สร้างภาพตัวเองว่าจะเป็นคนยังไงให้สำเร็จให้ใครคนรอบตัวยอมรับตัวตนตัวตนของเรา แต่ว่าถ้าวันนี้เราใจดีต่อต่อตนเอง เมตตาต่อตนเองก่อน สิ่งดีใดอย่างก็รักเมตตาผู้อื่นด้วยถึงแม้ว่าจริงอยู่ว่าในภายนอกมันไม่ดูไม่ยุติธรรมเลย บางคนจะเข้าใจกฎที่ว่ากฎแห่งกระจกหมายความว่า เมื่อเราใจดีตัวเองรักเมตตาตัวเองก่อน โลกอื่นโลกภายนอกก็สะท้อนมาให้เห็น แต่คำจริงอย่างนี้ก็ไม่เป็นคำจริงเสมอไป เป็นคำอายุธรรมที่โลกภายนอก กระทำใส่เรา บางอย่างมันถูกลำเอียง ถูก บิดเบือน มันถูกเฉยไฉ จนที่เราแบบ อาจจะคับข้องใจแค้นเคืองด้วยซ้ำบางทีบางคน หรือบางรู้สึกว่าทำไมฉันสวดมนต์ทุกวันทำสมาธิทุกวัน ฉันอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทุกวันอ่านทุกอักขระทุกตัวอักษรฉันเป็นคนที่ดีงามพัฒนา mindset ที่ perfect ที่สุดแล้ว ทำไมโลกใจร้ายฉันอยู่เธออาจจะถามแบบนี้ แต่เธอที่รักทั้งหลายจงฟังให้ดี โลกใบนี้ถึงแม้มันไม่ยุติธรรมสำหรับเราแต่เราก็ยังรู้สึกว่า โลกใบนี้ยังสวยงามอยู่ เราอาจจะไปดูสาวสวยน่ารัก ไปดูหนุ่มหล่อ ไปดู เสื้อผ้าชุดชุดชุดสวยไปซื้อ ซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวดี เราอาจจะ ไปร้านรองเท้าเราอาจจะเข้าร้าน ร้าน โมชิโมชิหรือร้านของเล่นหรือร้านต่างๆอาจจะไปร้านข้าวที่อยากกินประจำ ร้านที่เป็น ที่เราติดใจรสชาติเดิมหรืออาจจะกินโกโก้เย็นที่ คาเฟ่ของเราหรือบางคนอาจจะไปกินที่ในห้าง ก็หวานไปแต่ว่าชีวิตของของเรานั้น แค่มีความสุขตอนนี้สุขกายสุขใจสุขวิญญาณ แล้วก็สามารถที่จะใจดีต่อตัวเองผู้อื่นได้ แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ใจดีต่อตัวเองก่อนนะให้อภัยตัวเอง forgiveness ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตให้ดีสุดแต่วัน วันนี้เธออาจจะไม่พอใจวันนี้เธออาจจะแค้นเคือง วันนี้เธออาจจะมีปัญหากับคนรอบตัวคนรอบครอบครัวของเธอ แต่วันนี้เธอรักเมตตาตัวเอง แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างถึงแม้ไม่มีปัญหารอบด้าน แต่เธอที่รักทั้งหลายฟังให้ดี โลกใบนี้ถึงแม้ในสายตาเรามันดูไม่ดูไม่ยุติธรรม แต่ว่า เราเอง ก็ต้องรักความยุติธรรม รักความเสมอภาคประดอนภาค รักความเท่าเทียม รักความที่ทุกคน จะเห็นโลกใบนี้มีแสงสว่างเสมอโลกที่มีดวงตาโลกที่มี มีดวงตาเห็นธรรมโลกที่มีงดคำงดงามไปไหนก็มีแสงสว่าง เราฝันว่าโลกใบนี้ จะเป็นโลกอุดมคติโลกที่เป็นยูโทเปีย โลกที่ทุกคนรักเมตตากันโลกที่เข้าใจซึ่งกันและกันมองตาเข้าใจกันมองตาโดยที่ ไม่อคติมองตาด้วย ไม่ ไม่ส่งสายตาริษยาหรือชิงชังแต่ไม่ส่งสายตาอคติด้วยแต่ว่ามองมองผู้คนมองด้วยความรักกับเมตตาเราจะเริ่มต้นจากตัวเราเริ่มจากความจริงใจความซื่อสัตย์ความยุติธรรม ความเมตตาอาทรแล้วรู้สึกว่าโลกใบนี้สวยงามขณะเดียวกันเราก็ไม่พ่ายแพ้กับปัญหาเรื่องราวชีวิตเรา แต่เราก็ต้องใจดีต่อตัวเอง ใจดีต่อผู้อื่นเสมอ เพื่อที่เราจะมีชีวิตที่งดงามในแต่ละวันแต่วันนี้ ถ้าดูดูเหมือนว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยความอยุติธรรม เราก็อาจจะเริ่มต้นที่จะ สร้างพื้นที่ safe zone เล็กในห้องนอน หรือสร้าง community ของเรา มีเพื่อนกัลยาณมิตรที่จะไปพูดคุย ชุมชน หรือทางโลกออนไลน์หรือชีวิตจริงก็ตามที ถ้าวันนี้เรามีมันเราจงรักษาพื้นที่ตรงนั้นไว้ เพราะว่าต่อจากนี้โลกนี้จะน่ากลัวขึ้นไม่ว่าโรคระบาดสงครามเศรษฐกิจตกต่ำ หรือภัยพิบัติต่างๆภัยธรรมชาติที่จะเข้าคืบคลานเข้ามา ไม่ว่าหมอดังคนไหนทำนายก็ตามที เราอาจจะไม่ต้องตามข่าวเรื่องเรื่องราวใดไม่ต้องไปติดตาม กูรูอินฟลูเอนเซอร์ท่านใดเราไม่ต้องติดตามผู้รู้ทางจิตวิทยาคนใด เราอาจจะเริ่มต้นจากการที่ อ่านหนังสือง่ายๆ อ่านหนังสือเหมือนคุณนะอ่านหนังสือความยุติธรรมตอนนี้อ่านเกือบครึ่งเล่มแล้ว ก็รู้สึกว่าเติมเต็มทางความยุติธรรมหรือว่าความรู้อีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ เราไม่รู้ทางจิตวิญญาณเดียวแต่เรารู้ นักคิดนักปรัชญานักจิตวิทยาทั้งหลายที่ มีประสบการณ์หลายอย่างที่เขาคิดในเอกลักษณ์ของเขา ทำให้เรารู้ว่า ปรัชญาข้อคิดต่างๆที่เราได้เรียนรู้ไม่ว่า หนังสือเล่มใหม่หรือพอดแคสต์ในช่อง YouTube ที่เป็น กูรูนักเขียนผู้รู้ สอนหรือบรรยายก็ตามทีเราติดตามเพราะเราชอบเพราะเรารัก เราอาจจะมีศิลปินคนโปรดไอดอลทั้งหลาย เราอาจจะมี safe zone มีรูปภาพเกาะรูปภาพใครสักคน เราอาจจะมีพระพุทธเจ้าหรือพระเยซู เราอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารัก เราอาจจะมีครูอาจารย์ที่เราเคารพรัก เราอาจจะมี เพื่อน หรือคู่รักของเราหรืออาจจะเป็นคนที่ผูกพัน แม้ว่าสหายกันในวิกตามที เราติดตามเขาเพื่อที่เราจะเป็นคนที่ดีงดงามมากขึ้น เราไม่หยุดพัฒนาตัวเองเราจะเดินต่อยอดไปต่อไปเรื่อย วันนี้ถ้าเราไม่อยากฟังข่าว ฟังข่าวไม่ดี ฟังข่าวการเมืองฟังข่าวสังคมไม่ต้องฟัง เราเริ่มต้นจาก ทำพื้นที่ชุมชนโอดมคติในใจตอนนี้สร้างห้องนอนให้ระเบียบเป็นระบบเบียบ จัดห้องนอนให้ดูสะอาดเป็น ห้องนอนสี ชมพูสดใสก็ได้สีอะไรตามแต่ เป็นห้องนอนที่ รู้สึกว่าอยู่แล้วไม่ safe zone ไม่ทำให้ห้องรก นะก็จะเปลี่ยนเป็นฮวงจุ้ยได้เหมือนกัน วันนี้เราอาจจะต้องเพ่น อาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่ ดูแลตัวเอง อาบน้ำแปรงฟัน นะดูแลตัวเองแต่งชุดสวยๆไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวห้างไปมีความสุขกับเพื่อนในสังคมเรา เนี่ยแหละคือการใจดีที่งดงาม แล้วยังยังแผ่แบ่งปันความใจดีนี้ให้ผู้อื่นได้ เมื่อออร่าเราเต็มร้อยเราจะแบ่งปัน ออร่าที่เรามีความรักความเมตตาใจดีต่อเองแล้ว ส่งไปให้ผู้อื่นให้ได้รับรู้เหมือนกันนะ เอาล่ะค่ะขอบคุณที่รับชม อี พี สิบเอ็ด จนจบนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ ความรู้และคำกำลังใจดีคำอวยพรดีจากคุณอนะไปนะครับ คุณอนะก็ขอตัวไปก่อนนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ